ตอนที่ 22 คหบดีอันดับหนึ่ง พลันแล้วคุณชายฉีผู้ประหยัดคำพูดก็ได้เปิดปากเอ่ยขึ้นว่า ข้าได้ยินมาว่าภาพวาดพู่กันของคุณชายชิงที่หอจุ้ยเซียงนั้นถึงกับทำให้ผู้คนตกตะลึง ยามนี้พวกเราลองมาต่อกลอนกันสักรอบท่านเห็นจะเป็นอย่างไร ได้ฟังเช่นนั้น หนานกงอี้เอ๋อก็รู้สึกว่าคุณชายฉีผู้นี้ช่างงามสง่าเสียจริง นางจึงไม่กล้าบอกปัด วันนี้นับเป็นโชคดีได้มาชมบึงต่อกลอนกับท่านทั้งสอง ช่างเป็นเกียรติของข้าน้อยจริงๆ จูเก๋อเฉินเอ่ยอย่างไม่เกรงใจว่า ถ้าเช่นนั้นข้าเริ่มก่อน ยามนี้เป็นฤดูใบไม้ร่วงพอดี ใช้หัวข้อ ฤดูใบไม้ร่วงก็แล้วกัน ยังมิทันจะสำราญ ดอกไม้บานในลำหนอง ใบไม้เกลื่อนเต็มลำคลอง ผ่านไปหรือคือเวลา ดึกดื่นตื่นไร้สุ้มเสียง แว่วสำเนียงใบไม้ร่วง พระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวง เดินก้มหน้าขึ้นบันได เดินเหยียบใบอู่ถง มองจ้องตรงที่แดนไกล สายฝนโปรยเป็นสาย ฟ้าก็คลายสนธยา อากาศค่ำมากล้ำกลาย ใบไม้พลิ้วหวีดหวิวไหว ไม่อาจหยุดเคลื่อนไป ราวปลอบใจอย่าตรอมตรม ไยทุกข์ระทมนัก ฝนตกหนักลมโชยนี้ ตะไคร่น้ำเขียวขจี จันทร์สาดสีส่องสดใส ผิวพื้นน้ำสะท้านฟ้า ต้นโรยราทั้งดอกไม้ ตกกลางดินไม่เหลือไว้ ท้องนภาไร้แม้แต่เงา สิ้นเสียงของจูเก๋อเฉิน คุณชายฉีก็มองไปทางเขาและหยุดคิดครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวขึ้นบ้าง แสนระทมยามนึกถึงญาติสนิท อีกทั้งมิตรและสหายที่ไกลจาก ไร้ข่าวสารสารทุกข์ดุจพลัดพราก หาเพื่อนยากถามห่านป่าสุดสงสาร ความโศกเศร้ายามฤดูใบไม้ร่วง อย่าเป็นห่วงตัวข้าว่างดูเกียจคร้าน ข้าหมั่นเขียนบทกวีนี้แหละงาน เวทนาความรู้สึกทุกข์ระทม เมื่อลมมาเหล่าใบไม้พัดลอยไกล บ้างก็เห็นกีบใบไม้ร่วงหล่นทับถม ตะวันตกที่พัดมานั่นคือลม ใบทับถมจนกระจายแตกออกไป ออกจากบ้านเลี่ยงไม่ได้จะคิดถึง คิดคะนึงถึงวันวานยามหวานขม ต้องยืดกายถอนใจไร้อารมณ์ เมื่อยืนชมใบไม้พลิ้วปลิดปลิวไป ยามดึกดื่นสะดุ้งตื่นขึ้นจากฝัน เหตุนี้พลันจำใจให้ตื่นก่อน เห็นโคมไฟโดดเดี่ยวหน้าเตียงนอน แล้วถอดถอนหายใจในอารมณ์ เสียงเคาะไม้ดังแว่วมาแต่ไกล จันทร์สว่างค่อยเคลื่อนแลเลือนหลง ต้นอู่ถงโยกไหวตามสายลม แสนระทมใบไม้พัดลอยปลิดปลิว หนานกงอี้เอ๋อเมื่อได้ฟังก็ได้แต่อ้าปากค้าง บุรุษสองคนนี้สามารถต่อบทกลอนกันได้ตามอารมณ์และใจนึก ไม่จำเป็นต้องลอกออกมาจากที่ใดเลย ดูเหมือนว่าฉายาปราชญ์อันดับหนึ่งจะไม่ได้มาเกินจริงแม้แต่น้อย เพียงแต่ว่าความรู้ความสามารถของคุณชายฉีนั้นถือว่าสูสีกับจูเก๋อเฉินเลยทีเดียว คนยุคโบราณนี้ช่างคมในฝักกันเสียจริง ในขณะเดียวกันนั้นเอง หนานกงอี้เอ๋อก็ไม่รีรอที่จะรื้อค้นบทกลอนที่มีคำว่า ฤดูใบไม้ร่วง ออกมาจากสมองของตน พลันก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาในหัว นางนึกออกแล้ว กล่าวออกไปว่า เสียงห่านป่าคอยจางห่างออกไป เสียงผู้คนล้วนสลายลับแล้วนั้น เครื่องทอผ้าพลันไหมใส่สีสัน คอสุราร่ำกันจนเมามาย เมาเช้าสายบ่ายกระจ่างก็ส่างเอง ต้นสนเอนเอียงคอตั้งบังเสี้ยวจันทร์ บทกลอนแรกนางยกมาจากผลงานในราชวังถัง เขียนโดยสือเจียนอู๋ ชื่อบทกลอนว่า เทือกเขาในฤดูใบไม้ร่วง ส่วนบทกลอนหลังก็ยกมาจากผลงานในราชวังถังอีกเช่นกัน เป็นบทกลอนของหวังชิงหลิง ชื่อว่า จดหมายยาวห้าบทกลอนในฤดูใบไม้ร่วง เมื่อหนานกงอี้เอ๋อกล่าวตอนจบ จูเก๋อเฉินก็เอ่ยอย่างตื่นเต้นว่า เป็นบทกวีที่ดีเชียวน้องชิง ดูเหมือนข่าวลือที่ว่าน้องชิงกับข้าครองตำแหน่งปราชญ์อันดับหนึ่งทั้งคู่นั้น คงไม่ใช่เรื่องกล่าวเกินจริงเสียแล้ว ไม่เพียงเท่านั้น คุณชายฉีที่อยู่ข้างกันก็ยังปรากฏแววตาชื่นชมนางอีกด้วย หนานกงอี้เอ๋อกล่าวขึ้น พี่จูเก๋อเฉินกล่าวชมเกินไปแล้ว ความสามารถเช่นข้าจะนำไปเทียบกับพวกท่านที่แต่งกลอนไพเราะถึงเพียงนั้นได้เช่นไร จูเก๋อเฉินเมื่อได้ฟังก็ยิ้มขึ้นมาและยกจอกเหล้าคารวะ การต่อกลอนเช่นนี้ได้สร้างบรรยากาศในการดื่มเหล้าของทั้งสามให้มีสีสันขึ้นเรื่อยๆ เรือแล่นไปตามบึงอย่างเชื่องช้าราวกับกำลังทักทายสายลมฤดูใบไม้ร่วง จูเก๋อเฉินเริ่มแต่งกลอนขึ้นมาอีกครั้ง นทีสินไหลลงกลางมหาสมุทร จันทราผุดบนขอบฟ้าขึ้นแรมหนาว แสงจันทร์ส่องทั่วหล้าฟ้าสกราว คลื่นไล่ราวซัดไกลในคราเดียว น้ำเลี้ยวลัดเลี้ยวเลาะทุกเกาะแก่ง จันทร์ส่องแสงกระจ่างแวววับขาว หมอกลอยเคลื่อนบดบังฟากแสงดาว คืนเงียบเหงาจันทราเดียวในราตรี คุณชายฉีไหนเลยจะยอมแพ้ เปิดปากเอื้อนเอ่ยทันใดว่า ชีวิตเหมือนแสงสว่างบนฟ้ากว้าง ส่องสว่างมิรู้เริ่ม ณ แห่งไหน เหมือนเดิมผ่านคล้ายกันไปทุกปี ทุกรุ่นนั้นใครว่าใช่สืบเผ่าพันธุ์ แล้วเอ่ยถามดวงจันทราบนท้องฟ้า มิรู้ว่าต้องคอยใครให้ใจฝัน หรือเพราะยังมิสมหวังจึงคอยกัน อยู่ยืนยันคู่ชะตารอคอยใคร หนานกงอี้เอ๋อไม่อาจให้ทั้งสองมาดูแคลนได้เช่นกัน นางต่อบทกลอนต่อไป ยามวสันต์ฤดูได้มาเยือน ทะเลสาบเหมือนภูเขาล้อมโอบไว้ ผิวน้ำราบเรียบไร้เสียงใด ต้นสนไหวซบเรียงเขียวขจี แสงโสมพราวแวววับช่างจับตา รวงข้าวระยาเขียวชอุ่มไปไกลโข มิอาจห่างร้างไกลจากหางโจว ทุกมโนอารมณ์ซีหวนที กลอนนี้หนานกงอี้เอ๋อยกมาจากบทประพันธ์ชื่อ วสันต์ฤดูบนทะเลสาบ ในราชวงศ์ถังของไป๋อวี๋จี้ เมื่อฟังหนานกงอี้เอ๋อต่อกลอนจบ จูเก๋อเฉินก็รู้สึกราวกับตนได้พบสหายรู้ใจแล้ว เขาคุกเข่ากล่าวคำสาบานขอเป็นพี่น้องกับนางทันที แม้คุณชายฉีจะไม่ได้ออกความเห็นใดเกี่ยวกับการตัดสินใจของจูเก๋อเฉิน แต่นั่นหมายความว่าเขาไม่ขัดข้อง หนานกงอี้เอ๋อยอมรับคำขอนั้นอย่างยินดี หากเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับบุรุษสองคนนี้แล้ว การกระทำสิ่งใดๆในอนาคตย่อมจะง่ายขึ้น เหตุใดนางจะไม่รู้สึกเป็นสุขอีกเล่า
ในเมื่อทั้งสามคนกำลังสนุกสนานกันอย่างเต็มที่ สายลมวูบหนึ่งก็พัดเข้ามา ทันใดนั้นใครคนหนึ่งก็ปรากฏกายขึ้นข้างกายคุณชายฉี แต่เขายังคงนั่งจิบเหล้าต่ออย่างเงียบเชียบ ไม่แม้แต่จะสนใจการเข้ามาของผู้คนนั้น ผู้มาใหม่นั้นสวมชุดขาวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เขามีบุคลิกโดดเด่น บรรยากาศรอบกายทำให้เขาดูเหมือนเซียนยุคโบราณ หน้าตานั้นถือว่ารูปงาม มือข้างหนึ่งยื่นไปหยิบจอกเหล้าขึ้นมาดื่ม จูเก๋อเฉินถามอย่างแปลกใจว่า
ท่านไม่ได้ไปแคว้นซุ่ยจิ้งหรือ เหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่ได้
ชายชุดขาวเอ่ยอย่างไม่มีมาดว่า
หากข้าไม่มาที่นี่ จะรู้ได้อย่างไรว่าพวกท่านแอบมาดื่มสุราพบหญิงงามลับหลังข้า
สีหน้าของหนานกงอี้เอ๋อมืดครึ้มลงทันใด ชายชุดขาวผู้นี้ไม่พูดยังจะดีกว่า ทันทีที่เขาเปล่งน้ำเสียงของชายหนุ่มที่เต็มไปด้วยความต้องการถึงขีดสุดออกมา มันก็ได้ทำลายภาพความสวยงามแรกพบลงไปหมดแล้ว จูเก๋อเฉินกล่าวว่า
พวกเราไม่ได้หลงหญิงงามเหมือนพี่อีชวน มากที่สุดคือให้นักดนตรีหญิงมาเล่นบทเพลงบรรเลงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น
หนานกงอี้เอ๋อเมื่อได้ยินคำว่าอีชวนกับแคว้นซุ่ยจิ้งก็ทราบในทันใดว่าที่แท้แล้วนั้นคนผู้นี้คือชวินอีชวน ลูกศิษย์ของหมอเทวดาผู้นั้นเอง ได้ยินจากพี่อู่เยว่บอกว่าเขาเดินทางไปแคว้นซุ่ยจิ้ง นั่นคงเป็นเรื่องจริง แต่ถึงอย่างไรนางก็ยังแปลกใจอยู่ดี ไม่ใช่ว่าเขาจะกลับมาอีกหลายวันหรอกหรือ เหตุใดถึง ชวินอีชวนเอ่ยขึ้นขัดจังหวะความคิดของหนานกงอี้เอ๋อ
คนรูปงามท่านนี้มีนามว่าเช่นไร
หนานกงอี้เอ๋อได้สติแล้วจึงตอบว่า
ข้าน้อยชื่อชิงอีเฟิงขอรับ
เมื่อชวินอีชวนได้ฟังก็ยิ้มออกมา
ไม่คิดว่าจะมีคำว่าอีเหมือนชื่อของข้า ช่างเป็นวาสนาจริงๆ ดูแล้วเจ้าน่าจะอายุน้อยกว่าข้ามาก หมอเทวดาอย่างข้าไม่คิดรังเกียจเจ้า เจ้ามาเป็นผู้ติดตามข้าเถิด
หนานกงอี้เอ๋อหน้ามืดครึ้มลงยิ่งกว่าเดิม สงสัยว่าคนผู้นี้สมองมีปัญหาหรือไม่ เจอกันครั้งแรกก็ขอให้ผู้อื่นไปเป็นผู้ติดตาม ชวินอีชวนกำลังเข้าใจผิดสิ่งใดอยู่หรือเปล่า จูเก๋อเฉินกล่าวราวกับเห็นจนชินตา
น้องชิงไม่ต้องแปลกใจไป เจ้าจะคิดว่าเขาพูดเหลวไหลก็ได้
หนานกงอี้เอ๋อเกือบจะหัวเราะออกมา ชวินอีชวนเอ่ยอย่างไม่พอใจว่า
จูเก๋อ เหตุใดเจ้าถึงกล่าวเช่นนี้เล่า ชายรูปงามเช่นข้ารับเขามาเป็นผู้ติดตามถือว่าให้เกียรติเขาแล้ว จะหาว่าข้าพูดจาเหลวไหลได้อย่างไร อีเฟิงเจ้าตอบข้ามา เจ้าเห็นด้วยกับข้าหรือไม่
หนานกงอี้เอ๋อตอบกลับไป
พี่อีชวน ข้าน้อยชิงว่ามอบตำแหน่งนี้ให้ผู้ติดตามผู้อื่นเถิด
จูเก๋อเฉินก็กล่าวสนับสนุน
ใช่แล้ว พี่อีชวน ท่านอย่าทำให้น้องชิงลำบากใจ
ชวินอีชวนได้แต่โกรธจนขบฟันแน่น เห็นหนานกงอี้เอ๋อกับจูเก๋อเฉินบ่ายเบี่ยงกันไปมาก็กล่าวว่า
นับว่าพวกเจ้าโหดร้ายมาก คุณชายเช่นข้าไม่อยากอยู่กับพวกเจ้าแล้ว ไปหาสาวงามของข้าดีกว่าเป็นไหนๆ
กล่าวจบก็หายตัวไปรวดเร็วดั่งสายลม ความเร็วนี้ถึงกับทำให้หนานกงอี้เอ๋อตกใจจนพูดไม่ออก วรยุทธ์ในยุคนี้ช่างยอดเยี่ยมนัก หลังจากชวินอีชวนจากไปแล้ว บรรยากาศบนเรือก็กลับมาดั่งเดิม ทั้งสามฟังเพลงต่อกลอนและจิบเหล้ากันต่อ ทิ้งให้สิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสักครู่เป็นราวกับสายลมที่พัดเข้ามาแล้วก็พัดผ่านไป มีเพียงจอกเหล้าใบนั้นที่ชวินอีชวนยกขึ้นดื่ม ซึ่งเป็นหลักฐานบ่งบอกว่าเขาเคยมาที่นี่จริง นับจากวันที่หนานกงอี้เอ๋อได้ไปเที่ยวบึงก็ผ่านมาหลายวันแล้ว สถานการณ์ของเหล่าคณิกาในหอจุ้ยเซียงโดยรวมถือว่าอยู่ตัวแล้ว ไม่มีสิ่งใดให้ต้องห่วงอีก เพราะทำตามใบสั่งยาที่หนานกงอี้เอ๋อให้ไว้ ไม่ถึงครึ่งเดือนพวกนางก็หายจากกามโรค ในที่สุดหินก้อนใหญ่ในใจของอู่เยว่ก็ถูกวางลงจนได้ แต่เมื่อได้ลองไตร่ตรองดู ก็จริงอยู่ที่มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยหากหญิงคณิกาจะติดเชื้อกามโรคเช่นนี้ เพียงแต่ว่าเหตุใดเล่าถึงมีเพียงเหล่าหอคณิกาของหอจุ้ยเซียงเท่านั้นที่เป็นโรค นี่ต่างหากที่น่าสงสัย ในครึ่งปีที่ผ่านมา หอจุ้ยเซียงได้กลายเป็นหอคณิกาที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของแคว้นเอ้าอวี้ คาดว่าคงถูกคู่แข่งหลายต่อหลายรายเพ่งเล็งอยู่ แม้ว่าจูเก๋อเฉินจะรับหน้าที่คอยดูแลอยู่ข้างนอก ในครั้งนี้ก็ยังหาทางป้องกันรักษาได้ แต่ต่อไปต้องระวังให้มากกว่านี้ อู่เยว่ได้แต่คิดเงียบๆในใจ หนานกงอี้เอ๋อเองก็ไม่ได้อยู่นิ่ง ในเมื่อนางมีผู้หนุนหลังแล้ว ไยจะต้องกลัวสิ่งใดอีก นางจึงจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อคว้านซื้อยาจากร้านสมุนไพรสามแห่งรวด ใช้เวลาตกแต่งและปรับปรุงอยู่ครึ่งเดือน โดยในระหว่างนั้นหนานกงอี้เอ๋อก็ไม่มีกิจธุระอันใดให้ต้องทำ นางจึงได้จ่ายเงินราคาสูงลิ่วในการจ้างหมอ หลังจากนั้นหนึ่งเดือนผ่านไป กิจการใหม่ของนางก็ได้เปิดตัวขึ้นอย่างใหญ่โต โดยร้านสมุนไพรทั้งสามแห่งที่นางไปซื้อมานั้นได้ตั้งชื่อใหม่โดยใช้ชื่อเดียวกันว่า โรงหมอสมิงถัง ยามเมื่อมีร้านเปิดใหม่ เป็นธรรมดาที่ผู้คนจะแห่แหนกันเข้ามาดู หากเข้าไปข้างในแล้วจะพบว่าโรงหมอสมิงถังเป็นทั้งสถานที่จ่ายยาและพบหมอ อย่างไรก็ตาม ร้านนี้นอกจากจะมีหลงจู๊คนหนึ่งและผู้จ่ายยาอีกสองสามคนแล้ว ยังมีห้องตรวจอีกแปดห้องที่ถูกคั่นแบ่งไว้ แต่ละห้องมีพื้นที่ประมาณ10 ตารางเมตร และมีหมอนั่งประจำอยู่ห้องละหนึ่งคน หมอเหล่านี้เป็นคนที่หนานกงอี้เอ๋อจ้างมาด้วยค่าตอบแทนสูงลิบลิ่ว แต่ละเดือนนางจะให้พวกเขา50 ตำลึงเงิน หมอแปดท่านนี้ได้รับการคัดเลือกในระดับต่างๆ แบ่งการทำงานเป็นสามแผนกตามความสามารถอันโดดเด่นของพวกเขา โดยสามแผนกนี้แบ่งเป็น แผนกโรคทั่วไป แผนกหูตาคอจมูก และแผนกผู้ป่วยหนัก โดยจะมีหมอสี่คนอยู่ในแผนกโรคทั่วไป สี่คนนี้มีความเชี่ยวชาญในการรักษาอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย เช่น โรคหวัด ไข้ ไอ โรคเด็ก เป็นต้น โดยปกติจะมีหมออย่างน้อยหนึ่งคนประจำอยู่ที่โรงหมอ ส่วนอีกสามคนจะออกตรวจถึงบ้าน ยังมีหมออีกสองคนที่อยู่แผนกหู ตา คอ จมูก เชี่ยวชาญในโรคเกี่ยวกับหู จมูก คอ ตา และช่องปาก ส่วนอีกคนหนึ่งสุดท้ายถูกจับไปอยู่แผนกผู้ป่วยหนัก คอยรักษาอาการบาดเจ็บฟกช้ำ หรือผู้ที่ได้รับบาดแผลจากคมมีดเป็นต้น โดยการจัดแบ่งเช่นนี้ ทำให้ผู้ป่วยสามารถนั่งรอพบหมอที่เชี่ยวชาญในโรคนั้นๆ ได้ นอกจากนี้บรรดาหมอก็จะได้อยู่กับงานที่ตนถนัดบ่อยขึ้น ซึ่งหากเป็นเช่นนี้ต่อไป ประสบการณ์การรักษาของพวกเขาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำให้ทักษะและความชำนาญในการรักษาโรคจะเฉพาะยอดเยี่ยมขึ้นไป อย่างไรก็ตาม โรงหมอสมิงถังไม่ได้มีเพียงห้องตรวจขนาดเล็กเหล่านี้เท่านั้น แต่ยังมีขนาดใหญ่อีกห้อง คนที่เข้าไปในร้านจะพบว่าบริเวณที่ติดกับห้องตรวจนั้นทั้งแปดห้องมีห้องลึกลับอยู่อีกหนึ่งห้อง โดยห้องนี้ถูกปิดประตูและหน้าต่างเอาไว้มิดชิด พร้อมกับป้ายแขวนที่อยู่หน้าประตู บนแผ่นไม้นี้มีอักษรสีแดงขนาดใหญ่เขียนไว้อย่างสะดุดตาว่า รักษาโรคที่รักษาไม่หาย ค่าตอบแทน10,000ตำลึงทอง ใน7วันรักษาหนึ่งคนเท่านั้น เมื่อได้เห็นตัวอักษรขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกเย่อหยิ่งและทะนงตนเช่นนี้ บางคนก็เริ่มที่จะสงสัยใคร่รู้ ก็แม้แต่หมอเทวดาอย่างอู๋ชวีจือยังไม่กล้าบอกว่าสามารถรักษาโรคที่รักษาไม่หายได้เลย คนผู้นี้คงคิดไปเองกระมัง หรือว่าเขาจะเก่งกว่าหมอเทวดา เรื่องนี้เริ่มกลายเป็นหัวข้อที่มีคนพูดถึงกันมากขึ้น เพราะตัวอักษรขนาดใหญ่18ตัวอันลึกลับนั้น ทำให้โรงหมอสมิงถังมีชื่อเสียงในแคว้นอวี้ภายในวันเดียว หากตรวจดูจะรู้ว่าคำวิจารณ์ของมนุษย์มีอำนาจเพียงเท่าใด แต่ไม่ว่าจะเป็นคำวิจารณ์ในทางที่ดีหรือไม่ดี โรงหมอสมิงถังแห่งนี้สุดท้ายก็เป็นสถานที่พบหมอและจ่ายยา เหล่าคนงานก็ปฏิบัติตามหน้าที่ของตนในฐานะคนของโรงหมอต่อไป ในการคิดค่ารักษานั้นจะถูกเรียกเก็บตามราคาปกติของการตรวจโรคในแคว้นอวี้ ผู้ป่วยที่เคยมาตรวจที่โรงหมอสมิงถังจะพบความจริงบางอย่างเช่น หากป่วยเพราะโดนลมเย็น โดยปกติอาการนี้ต้องกินยาอย่างน้อย5ชุดถึงจะดีขึ้น แต่ที่โรงหมอสมิงถังนี้จ่ายยาให้เพียง2ชุด ผู้ป่วยก็อาการดีขึ้นแล้ว การมารักษาที่นี่จึงสามารถลดเงินของพวกเขาเข้าไปถึงครึ่งหนึ่ง ถ้าหากท่านคิดว่าโรงหมอแห่งนี้จะขาดทุน ก็ถือว่าท่านคิดผิดแล้ว คนอย่างหนานกงอี้เอ๋อเคยทำการค้าขาดทุนตั้งแต่เมื่อใดกัน แม้ดูเหมือนว่ากิจการนี้จะไม่ได้เงินจากผู้ป่วยมากนัก แต่ถ้าหากลองสังเกตดูจะพบว่าในหนึ่งวัน บรรดาผู้ป่วยได้เดินเข้ามาที่โรงหมอสมิงถังกันอย่างไม่ขาดสาย หนานกงอี้เอ๋อจึงได้เข้าใจว่าเหตุใดจึงมีคำสำนวน กำไรน้อยแต่อาศัยขายได้มาก อีกทั้งหนานกงอี้เอ๋อก็ยังมีไร่นาอยู่แห่งหนึ่ง ที่นั่นมีสมุนไพรมากมายที่นางสามารถจัดหาได้เอง เช่นนี้แล้วก็สามารถลดค่าใช้จ่ายลงไปได้ก้อนใหญ่ ทำให้โรงหมอแห่งนี้สามารถสร้างรายได้มากกว่าพันตำลึงในแต่ละวัน จะเรียกได้ว่าขาดทุนได้อย่างไรกัน อย่างไรเสีย หากอยู่ในยุคปัจจุบัน หนานกงอี้เอ๋อก็อยากสร้างโรงพยาบาลขนาดใหญ่เพื่อประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์อยู่แล้ว กลับไม่คิดว่าวิญญาณจะหลุดเข้ามาในยุคโบราณเช่นนี้ แต่ไม่ว่าอยู่ที่ใด ปณิธานของนางก็จะไม่มีวันแปรเปลี่ยน การได้เปิดโรงหมอในที่แห่งนี้ก็นับว่าตัวเองทำได้ตามความฝันแล้ว หลังจากผ่านไปถึงครึ่งเดือน นอกจากโรงหมอสมิงถังทำให้ผู้ป่วยจ่ายเงินน้อยลง และการรักษาก็ดีมากกว่าเมื่อเทียบกับหมอที่พวกเขาเคยรักษามาก่อน คำสรรเสริญชื่นชมโรงหมอแห่งนี้จึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และยังได้รับความสนใจจากบรรดาชาวบ้านอีกด้วย เพียงแต่จนถึงตอนนี้แล้วยังไม่มีใครกล้าเปิดประตูบานนั้นเลย ประตูลึกลับที่ประทับป้ายตัวอักษรสีแดงขนาดใหญ่จำนวน18ตัวอักษรบานนั้น ตอนนี้กิจการในมือของหนานกงอี้เอ๋อก็ได้ดำเนินไปตามแผนที่นางคำนวณไว้ล่วงหน้า ในปัจจุบัน หอฮวาหยั่งมีอยู่ถึงห้าสาขา โดยแต่ละสาขามีรายได้เฉลี่ยต่อวันอยู่ที่30,000กว่าตำลึง โรงหมอทั้งสามแห่งก็มีรายได้ต่อวันอยู่ที่1,000ตำลึงเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีหอจุ้ยเซียง ซึ่งนางได้รับส่วนแบ่งวันละ4,000ตำลึง เมื่อนำมาหักลบกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้ว นางสามารถหาเงินอย่างน้อยได้100,000ตำลึงต่อวัน และภายในหนึ่งเดือนนางก็จะได้มากถึง4 ล้านตำลึง เช่นนี้แล้ว เวลานี้แค่หนานกงอี้เอ๋ออยู่แต่ในจวนก็ได้เงินเข้ากระเป๋ามาเปล่าๆแล้ว แม้ว่าหนานกงชวี่ผู้ครองตำแหน่งคหบดีอันดับหนึ่งมีกิจการอยู่มากมาย แต่เมื่อนำเอารายได้ของกิจการทั้งหมดมารวมกันแล้ว ภายในหนึ่งเดือนของเขามากสุดก็อยู่ที่1,500,000ตำลึง ซึ่งนับว่าไม่เลว แต่เมื่อเทียบกับหนานกงอี้เอ๋อแล้วยังถือว่าแตกต่างอยู่มาก ผู้คนในแคว้นเอ้าอวี้ล้วนเข้าใจกันว่าตำแหน่งคหบดีอันดับหนึ่งของหนานกงชวี่เกรงจะต้องยกให้ผู้อื่นเสียแล้ว แม้ว่าหลายคนจะไม่รู้ว่าเจ้าของหอฮวาหยั่งและโรงหมอสมิงถังเป็นผู้ใด แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าผู้ที่มีความสามารถทางการค้าเช่นนี้ ต่อให้มองไปทั่วทั้งแคว้นก็ไม่อาจเป็นรองผู้ใด ผู้ที่อยู่เบื้องหลังกิจการนี้ต่างหากเล่าที่ถึงจะคู่ควรกับตำแหน่งคหบดีอันดับหนึ่งของแคว้นเอ้าอวี้